เอาก่อน อืม อืมสวัสดีค่ะ วันนี้ครัวกาฬสินธุ์สิมา ทำ ปลาเท้าค่ะปลาเท้าปลาทุ <laughs> อันนี้ปลามาจากเนเธอร์แลนด์ปลามันสิคล้ายๆปลาแซลมอน มันเป็นปลาแซลมอนนะคะ ปลาที่หมีกินนะคะทุกคนน่าจะรู้นะคะเนาะ นี่จะเป็นปลา ปลาแม่น้ำไหมคะ มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ คล้ายๆปลาแซลมอนมากเนื้อปลาก็คล้ายๆปลาแซลมอนรสชาติคล้ายกันมากค่ะ อันนี้จะถูกกว่าปลาแซลมอน <laughs> อร่อยคือกันค่ะแต่ว่ามันก็จะเฮ็ด ปลาเท้า หมักซีอิ๊ว นะคะเนาะ มาเบิ่งค่ะตอนอื่นเราก็เอาปลาไปล้างเอามันจะมีก้างเนาะค่ะนะเอาก้างออกนะคะเนาะ เอาก้างออกนี่ค่ะอย่างที่ นี่ค่ะ เอาก้างออกเนี่ยมันจะเป็นแผงเลยค่ะก้างนี่ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีสุผู้สุคนจ้า สวัสดีได้ไหม
อาจารย์
<laughs> พบกับครัวกาฬสินธุ์สวนแซ่บพี่น้องจ้า เมื่อนี้ก็เฮ็ด ปลาเท้าแซ่ซีอิ๊วค่ะ แซ่ซีอิ๊วใส่งาใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้องจ้า รสชาติสิเลยจ้าสูตรข่อยเองนะคะเด้อเราก็หั่นพริกหั่นกระเทียม เนาะค่ะหั่นใส่จังซี่ค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็งา น้ำมันงาไหมพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยกินกับซอสท่าท่าซอสท่าท่าคือ มายองไว้แต่กินกับพวก ปลาไหมค่ะ ปลาพวกอาหารซีฟู้ดแล้วก็ โชยุค่ะ จะกิน ห่อสาหร่ายค่ะ <laughs> ผักก็มีผักซี่หอมล่ะพี่น้องมีเลดี้เนาะค่ะเนาะนี่กระเทียมกระเทียมโทนไทยเฮาค่ะ แล้วก็นี่ค่ะลูกโดด <laughs> ขี้หนู คนหน่อยกินเขากับ ตุรกีไหมคะตุรกีคือ ไก่หรือนกค่ะตัวใหญ่ๆไหมคะเนื้อที่มันตัวใหญ่ๆนะคะเออนั่นแหละค่ะไก่หรือนกนี่ลงมือพี่น้องจ้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์เด้อจ้าเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เขามารับชมเขามาคอมเมนต์เขามาให้กำลังใจครัวกาฬสินธุ์สิกลับไปเยี่ยมอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าเด้อมามาแซ่บมานัวกับครัวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง
ก่อนสิลงมือ
เขาจะกินแบบนี้นะคะห่อ ขออนุญาตใส่ตะเกียบ <laughs> ห่อสิค่ะพี่น้องค่ะ ใส่สิค่ะ อืม ชอบ อืม อืมชอบ เอาสูตรขอยไปเฮ็ดพี่น้อง <laughs> แม็กซี่ แม็กซี่ ปิดแซ่บพี่น้องจ้าปลาเท้าค่ะ ว่าเป็นปลาแซลมอนนะคะเด้อ ซีอิ๊ว เสียซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ทางเนี่ย มือขออนุญาตเป็นเกาหลีเจ๊แปนเนี่ยค่ะนะคะ <laughs> อืม
รอบ
พริกหวาน อืม ชอบ แบบนี้พี่น้อง อืม คาราซี่ จับเพื่อ <laughs> มาเลยดิ อืม แบบ เฮ้ย มันจังได้ฟิลแกะกินเลยสิค่ะ ยอด มาก่อน นุ่มค่ะใช้อันน้ำมันงามันสินุ่ม ยั่วๆเลยค่ะ อืม อืม ครับ อืม หวานครับ หอมซีอิ๊วหอมกระเทียมหอมพริกค่ะ อืม กินสดๆกับแซ่บเลยพี่น้อง กินให้เบิ่ง อืม พริก แซ่บหลาย อืมกินบักพริก แซ่บไปลูก <laughs> กินข้าวแล้ว กินหลายอยู่จ้ะ แซ่บแซ่บไปลูก
Simemla.
อืม หมูหมู
Simemla, simem.
<laughs> คือกำ <laughs> เผ็ดหลายอยู่เลยพี่น้อง ใส่ใส่น้ำ ก็แช่ประมาณ สิบห้านาทีค่ะ มักค่ะเป็นคนมักกินดิบ ขออภัยคนบ่กินดิบด้วยค่ะ กินจั่งสิแซ่บเด้พี่น้อง ผู้ใดมักกินนะพวกดิบๆเนาะค่ะเนาะ อืม
แม่
อืม อร่อย เกียบแม่ภาษามาเขีย อืม แซ่บ ใส่มือใช่ป่ะ มันเพิ่นบอกคือญี่ปุ่นนะพี่น้องบ่ใส่ ตะเกียบก็ได้เนาะ หิวข้าวพี่น้อง ว่าสิได้กิน ต้องเฮ็ดให้ลูกต้องเฮ็ดให้แม่ อืม อร่อยลูกอืม แซ่บแซ่บ <laughs> ครั้งแรกเลยค่ะเนี่ย อืม <laughs> ใส่ซอส ถ้าถาแซ่บพี่น้อง มันเข้ากัน
Kuş, kuş.
อืม
Kuş.
แซ่บบ่ <laughs> กินว่ะ ลูกข่อย <laughs> มัก
Mi
อืม
Simemla.
กินแหม่มกับลูกเหมือนกันค่ะ อืม ชอบ
Encore?
<laughs> นี่แบบอะไรนึง เก่งอ่ะ <laughs> สาหร่าย อืม ห่อแบบนี้ อืม ครับ
Tu m'aimes là?
อืม
Tu m'aimes là?
เยี่ยมดอง แต่ว่ากินกับอันนี้อร่อย อืม ว้าวกินไปหน่อยคลิปยาว อืม อืม มาแล้วค่ะว่าเปล่าว่าเปล่า กินแล้วกินแล้ว แซ่บดีค่ะ หวาน เนื้อปลาจะแข็งเลยค่ะท่านและใส่ง่า
Encore?
เจ็บนิ่ม หยิบเอาลูก เก่งจังเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวนะลูก อืม หน้าตาม อืม <laughs> มันก็กินเหมือนแม่แหละ
Viens, tout manger.
เออ อืม อืม แซ่บ แซ่บ ก็ป่าว่าข้าว แล้วข้าวเดียวเบิดค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> จับหลาย <laughs> อยากกินขี้แม่จ้ะ อืมเดี๋ยว
Mais la viande.
อืมมันกินบ่ได้หรอกง่ายยังกิน อืม ปลาเครื่องนึงกินบ่เบิดดอกพี่น้อง แบ่งไว้ให้ลูก ไว้ชวน ไว้ทอดให้ลูกค่ะ หลายเติบอยู่ค่ะ อืม <laughs>
อันนี้กินบุช
ไม่ช่วยมาหมอ อืม อืมเก่ง <laughs> มาแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย วันนี้ขอตัวเป็นญี่ปุ่นเป็นเอาหลีฮะ <laughs> เป็นเอาหลี อืม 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 เอา เอาละพี่น้องจ้าเบิดแล้ว <laughs> มาคิมีเนาะจ้าก็ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์นี้นะจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ อ่าฝากแฟนเพจครัวกาฬสินธุ์ส่วนแซ่บน้ำพี่น้องจ้าเขาเฮ็ดคู่กันกับช่อง YouTube ค่ะชื่อเดียวกันค่ะ เขาไปกดติดตามเขาไปเบิ่งให้เป็นกำลังใจแล้วจ้าเด้อ อ่าขอบคุณทุกคนนะคะที่เขารับชมเขากดติดตามครัวกาฬสินธุ์จ้าครัวกาฬสินธุ์ที่กลับไปเยี่ยม กลับไปเติมกำลังใจทุกบ้านนะพี่น้องเนาะถ้าเนี่ยเด้อจ้าเด้ออาจสิซ่าเนี่ยจ้า พอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะเด้อ เบิดเกี่ยงตับค่ะ ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าอีหล่าสวัสดีลูกสวัสดีจ้า
บาย
สวัสดีจ้า